แดดครับ ตอนนี้
มา
สี่สิบองศานะครับ
ไม่มีคนไหน ไม่เคยผิดพลาด
ขี่รถมาตะกี้ครับโอ้โคตรร้อนเลย
คนที่ไม่เคยผิดพลาด
นึกว่าใครเอาไฟมาลนหัวไม้เท้า
คือมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> หรือง่ายๆก็ลนหัวแม่ตีน
คนเราขึ้นอยู่กับการเรียนรู้ครับ
<laughs> โอ้เย็นอยู่ครับ
มีลองผิดมีลองถูก
มี
สิ่งที่สำคัญ
ไม่ใช่ระบบน้ำหยดนะครับ
เรียนรู้อยู่กับมันครับ
นี่ระบบ น้ำฝอย บ้านผมก็ ระบบระบบน้ำหย่อยนะครับ
พร้อมหรือยัง
<laughs>
พร้อมจะสู้กันหรือยังครับ
โอ้เย็นอยู่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ว่าจะมาหาซื้อน้ำหน่อย ตะกี้กินมาอืดแล้วครับ
เป็นกำลังใจ
กินน้ำเปล่ามาอืดแล้ว
ให้หนุ่มสาวโรงงาน
มันร้อนจัดครับ กินน้ำเยอะผิดปกติ
ที่ทำงาน ต่างจังหวัดทุกคนทุกท่านด้วยนะ
ถ้าเป็นเบียร์นี่ไม่ว่าเลยนะ ใช่ไหม <laughs> เย็นดีว่ะ
สู้กันไปต่อครับ
เกิด เกิดเป็นร้านแบบเขานั่งกินเขาแล้วเนาะ
เหนื่อยก็แค่พัก
มันคือจะพัดลงดีจังเนาะ เอาใส่รอบหลังคาไว้เนาะ ไหนก็เครื่อง
สู้เพื่อคนข้างหลังครับ
แกเครื่องไว้ไหนวะ ได้ยินเลย อ๋อ เครื่องแค่นี้เหรอ อ๋อ มี มีแค่นั้นเหรอ เฮ้ย นี่ครับเครื่อง ทำ ละอองน้ำ โอ้ ก็เครื่องไม่ใหญ่นะครับ
มาหนุ่มสาวโรงงาน
น่าเป็นเครื่องปั๊ม แรงดันลมนะครับ
ยืนอยู่ตรงไหนชูมือขึ้นหน่อยแล้ว
น้ำนี่ถังนึง
สาวแก่แม่ไม้อยู่มุมไหน
ใช้ได้ถึงวันหรือเปล่า
ลุกขึ้นเต้นเลย
ไม่ถึงอ่ะ อ๋อ เปิดน้ำไว้ตลอดก็ ครึ่ง ครึ่งวันน่าจะได้อยู่มั้งถังนึงอ่ะพี่ดูแล้วเนี่ย เพราะว่ามันออกมาเยอะเนาะ เอาแป๊บเดียว แรงดันดีนะ ใช้ ใช้แรงดันเยอะ
วันหยุดสุดสบายครับ
ต้องเอาถังไว้สูงกว่าก่อน เอ๊ะถามแกนะ เครื่องกี่บาทวะ
ไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่น้อง
พอห้าร้อยป่ะ นี่ครับ เปิด เปิด เปิดน้ำใส่ไว้ตลอดนะครับ
ยังไงก็แล้วแต่ สู้กันต่อไปเด้อ
นี่ครับ ดูครับ
เหนื่อยก็แค่พักครับ
เอาไม่ใช่ฝนตกนะครับ
มีกำลังสู้ต่อ
<laughs> นี่น้ำ น้ำมัน เป็นละอองแล้วหยดลงมาแล้ว ราคาเนี่ย
ถ้าสิ่งไหนทำแล้วมันไม่ไหว
เมื่อวานก็มาซื้อครับ ซื้อ ซื้อกาแฟ
เดินถอยออกมา ตั้งหลักแล้วเริ่มใหม่ครับ
กาแฟ เข้ม เข้มขมหวานนัวครับ มาซื้อเมื่อวานนี้ก็อร่อยอยู่ครับ คนทำอร่อยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดังที่เขาบอกว่า
คนทำอร่อยนะครับ กาแฟก็เหมือนเหมือนเหมือนกันทุกที่นะครับ
คนที่ไม่เคยผิดพลาด คือคนที่ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
อ้าวโอ้โห ถึงว่า
ฉะนั้นแล้ว
โอ้
พวกเราอย่าท้อครับ
ใครมีห่างก็ส้มแล้ว
ตราบใดที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ
สงสัยมันมีน้ำดีเนี่ย
สู้ให้สุดมือ
เนี่ย
ยืนให้สุดตีน
โอ้ มันส้มมันชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ น้ำดีครับนี่
เหนื่อยท้อก็แค่พักครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนมนุษย์ทุกคนทุกท่านเด้อ
โอ้ นี่ครับ โอ้ปลาปลามาบอกเย็นครับ ทำไมคนไม่บอกหนาวเหรอครับ <laughs> ไม่ไม่ตกครับฝนย้อย โอ้โอ้ดูละออง สัตว์ว่ะโอ้
นี่แหละครับผมใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียว
เดือดทรงว่ะ นี่ครับดูละอองครับอ๋อต้องดูฝั่งนี้ นี่ครับโอ้โห
ยังไงก็ฝากเสื้อด้วยเลยกันครับ
เดี๋ยวต้องไปจัดสักเครื่องแล้วครับ
รอบนี้ ใหม่ล่าสุดโปรโมชั่นครับ
ที่บ้านมีแต่สปริงเกอร์ครับ
ซื้อเสื้อแถมสติกเกอร์ให้ด้วยครับ
สปริงเกอร์นี่เน้นเสียงครับ
สติกเกอร์มาแล้วครับผม
แล้วก็หลังคาอะไรนะอย่างเงี้ย
มีสองลายให้เลือกครับ
มีด้านชีตอ่ะ
มีแบบกลม
บ้านลุงคนนั้นเอาน้ำไปส่งอ่ะ
และแบบแนวนอนฮะ
โอ้โหนึกว่าฝนตกเข้าไปอ่ะแตกแบบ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 โอ้โห
ชอบแนวไหนสั่งเสื้อแจกทันทีครับ
ยอดเลย โอ้เย็นดีครับ มันก็เป็นสเนล
เสื้อใส่สบาย